สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือน้อง Elizabeth แสง Festival ตัวล่าสุดครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากโหมดสามัญหรือว่า normal กันก่อนละกันสำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลย จะมีเป็นมาเอลนะครับลูเชลอาร์ Elizabeth เฟสแสงตัวใหม่นะครับ แล้วก็ sup ตำแหน่ง 4 เนี่ย ผมจะใช้เป็นทริสตันนะเพื่อนๆ ก็สำหรับทีมสายถึกนะครับ บอกเลยว่าทริสตันเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโคตรถึกนะ ด้วยเอกลักษณ์ของน้องนะครับ เจตจำนงเชื่อมโยง ที่มีความสามารถเสริมความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้า 15%ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่านางฟ้าที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนได้นะครับ โดยทีมเราเนี่ยมีเผ่านางฟ้าถึง 3 คนนะนั่นหมายความว่าเราจะได้ความสามารถด้านป้องกันฟรีๆถึง 45%เลยครับ เอามาลดความแรงคีของศัตรูนะ แล้วก็อาหารที่กินเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกไปนะครับ ผมจะมาเล่นทีมเล่นเกจเพื่อนๆ ก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มเกจไม้ตายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไม้ตายของ Elizabeth แสงตัวใหม่ ulti level 1เนี่ยจะสามารถปิดศัตรูได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ถ้าพร้อมนะครับมา 3 2 1 ไปครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมเผ่านางฟ้านะครับ โหบอกเลยตอนนี้มัน meta นะ เจอเยอะไม่แปลก ก็มาเดี๋ยวผม เก็บเกรดเลยแล้วกัน จริงๆก็ดีนะมาเอลแล้วกัน เก็บแบบกระจายกระจายไว้ก่อน โอ้โหแรงอยู่นะครับ แรงอยู่นะ ถือว่าเก็บ stack ของ Elizabeth ไปในตัวด้วยนะครับ โอเคขอล้างครับ ก็มาเดี๋ยวผมเก็บเกรดเลยนะครับ เอาใครดีมาเอลด้วย Elizabeth ด้วยหวดไป แล้วก็มาเอล โหแรงมากครับ โคตรแรงนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ มา ulti มา2เขาน่าจะใช้การ์ดหมู่ลดเกรดผมว่า
やはりこの器は上物。
โอเครุเชลไม่เป็นไร
許さない。
เอ้ยเดี๋ยวตีรุเชลเหรอ อาจจะเป็นบอทนะคนนี้อ่ะไม่เป็นไรครับมาลองดูความแรงท่าไม้ตายน้อง Elizabeth แล้วกัน ก็ ผมว่าไม่ต้องใช้อันนี้หรอกมั้ง เดี๋ยวผมใช้ buff นะครับแล้วก็ ulti เลยไป แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยให้มาเอลปิดอีกรอบนะ เอาชัวร์ครับ ลองดูนะครับ ulti level 1ไหวไหม Elizabeth จัง โอ้น่ารักจัด โอเค 370,000นะครับไม่ตายปะ <laughs> ไม่ตายเลยนะ เอาจริงนางฟ้ามันก็ถึกอะเพื่อนๆเรียบร้อยครับ 1,200,000นะ ข้างหลังเขาเป็นเอลาเต้นะครับแต่ไม่แน่ถ้าอยากให้ตายเนี่ย อาจจะต้องลองเปลี่ยนไปใช้เอลาเต้เพื่อนๆเพราะมันช่วย boost damage นะครับพอทิสตันที่เราใช้เนี่ยคือมันเสริมแค่ความถึกนะ เท่าไหร่ โอ้โหเดียวเดียว <laughs> 160,000สาบานว่าท่าหมู่เพื่อนๆเรียบร้อยครับ
私は必ずやり遂げる。
โอเคครับมาก็สำหรับรอบนี้นะครับผมเปลี่ยนนิดนึงเพื่อนๆผมเอาเป็นทริสตันเขียวนะไม่ใช่ทริสตันเอลาเต้เขียว ก็มาเดี๋ยวผมเก็บป่าเลยผมว่าน่าจะเก็บได้นะ เพราะว่าเราแรงอยู่ ได้ไหมได้เหอะไป ถือว่า ulti มาด้วยนะครับ โหอาจจะไม่ได้เนี่ย ถึกมากป่าเขาถึกมาก debuff ไปครับ โอ้โหเกือบอยู่นะ <laughs> แรงโคตรโคตร มา ดูกันว่ามาเอลจะทนได้หรือเปล่านะครับถ้าป่าเขาไม่3ใบน่าจะไหว เดี๋ยวที่ Elizabeth เหรอ โอเคโอ้โหไม่เข้าเพื่อนๆดูดิ ป่าหวดไม่เข้าไม่เข้าครับไม่รู้สึก ไปครับบอกเลยแบบนี้คือจบเลยอ่ะ ไป ส่งแขก เรียบร้อย โอเค ศัตรูยอมครับ ก็มาครับรอบนี้เรามาเจอทีมราชาเทพสูรนะครับเราได้เปิดก่อนนะ โอเค ก็ เอาจริงเราสาด debuff ไปเยอะๆเพื่อนๆ <laughs> สาดไปครับ แล้วก็ buff ทีมเขาไม่มีรถเกตด้วยนะ
スティグマを勝利へ導く。
โอเคสวยครับ หรือจริงๆผมควรเก็บไว้ก่อนไม่เป็นไรตาหน้าเดี๋ยวเราเก็บเลย โอเคการ์ดถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บดัตก่อนเนาะ ดีไหมเก็บดัตก่อนก็ดีนะ แล้วค่อยเก็บเอทรอซ่าต่อนะครับ โหดูโคตรจะถึก <laughs> damage นี่ไม่เข้าเลยมา ไปครับผมว่าน่าจะเก็บได้นะแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ย ฟันนี่ไปก่อน แล้วก็ ulti ครับ แล้วก็จิ้มไปไหม จิ้มไปก็ดีนะไปจิ้ม โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แรงกระจัด เรียบร้อย ส่งแขกโอเค 380,000ครับ Elizabeth จัง เรียบร้อยอีก 130,000มา โอ้โหเดี๋ยวราชาเทพสูรการ์ดขั้น3นะครับไหวไหมเนี่ยแต่ถ้าไหวเนี่ยบอกเลยตาหน้านี่กระหน่ำโจมตีแน่นอน โอเคอย่างน้อยไม่ใช่3 2ใบ เขากดมาเอวอะ ตายปะ ไม่ตายครับ เดี๋ยว จริงๆมันมีรถเกตนะแต่ผมว่าเก็บเลยดีกว่า เราไม่รอแล้วเพื่อนๆไปครับ เก็บได้แน่นอน โหนี่มันแก๊งสาวๆสามสาว โอ้โหดู What the hell the mate เรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ
必ずやり遂げる。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับโอ้โหเรามาเจอกับไม่ระบุเพื่อนๆเขาได้เริ่มก่อนด้วยนะ อ่ะไม่เป็นไร ข้อดีก็คือ เราได้2เกตแล้วเราถึกมาก โหดมาครับโหดมาครับ โหนี่เขาโหดถูกตัวแล้วเนี่ย โอเคมา ก็เอาจริงนะผมไม่สนใจเลยเพื่อนๆเราเก็บเกจอย่างเดียวครับ แน่นอนว่าตัวที่เก็บเนี่ย Elizabeth เหรอต้อง Elizabeth อ่ะเดี๋ยวทดสอบเลยว่า Elizabeth เนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับไป โอเค เสริมความถึกครับเสริมความถึก ทีมศัตรูเนี่ยเขาไม่มีลดเกจนะ ไม่เข้าครับลุงเทีย บอกเลยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วมา เขาพยายามเก็บ ludociel โอเคไม่ตายนะครับ ก็ไป ถ้างั้นเดี๋ยวผม แบบนี้ครับ มากาเลตนะครับแล้วก็ ulti แล้วก็ ulti ตายไหมผมว่าตายหมดอะจริงอันนี้คือผมกะให้ตายให้หมดเลยนะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า ulti ขั้นหนึ่ง Elizabeth โอเค ได้อยู่เพื่อนๆได้อยู่ เฮ้ยขั้นหนึ่งก็เอาเรื่องนะ เรียบร้อยครับ แต่ถ้าไปเจอทีมเผ่านางฟ้าเนี่ยขั้นหนึ่งเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะเพื่อนๆต้องเยอะกว่านี้นะครับผมจ้วงสดเลย การขั้นหนึ่งเท่าไหร่ เพ203,000ครับ โคตรแรงนะ เรียบร้อย โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP ในโหมดสามัญวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Elizabeth แสง Festival ตัวล่าสุดนะเพื่อนๆซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวละครมีอะไรของเผ่านางฟ้าครบๆเนี่ยช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกยเลยก็ว่าได้นะเพราะเผ่านางฟ้าถ้าเล่นดีๆผมว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะที่สำคัญจากที่ลองมานะครับ ulti ของ Elizabeth เลเวล1ถ้าไม่เจอทีมถึกจริงๆเนี่ยแล้วเราติด debuff กับไล่ buff ไฟเราให้ครบๆ Elizabeth ก็ยังสามารถเอาลงได้อยู่นะครับในโหมดสามัญนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า ulti เลเวล1เนี่ยเพียงพอไหมนะครับเราควรจะเก็บเพชรไปรอ festival ปีใหม่หรือเปล่านะอันนี้ผมก็ให้คำตอบไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องลองตัดสินใจกันดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ。 I'll be。